สลักเบรกนะครับ สลักเบรกตายก็ทำให้เบรกกินไม่เท่ากันนะ เบรกตัวนอกตัวในกินไม่เท่ากันนะ อย่าใช้จารบีนะครับ ถ้าเราใช้จารบีปุ๊บจารบีมันจะไปอมลูกยางนะครับเนี่ยลูกยางจะเบิร์นครับ ลูกยางจะเบิร์นคราวนี้มันจะติดไม่สไลด์ก็จะกินเบรก กินเบรกไม่เท่ากัน แล้วก็เบรกไม่นิ่มนวลเนี่ย คือใช้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ หยอดหยอด มันอาจจะดังบ้างเพราะมัน น้ำมันมันไม่มีความตึงเหมือนจารบีนะครับ แต่ว่า น้ำมันแห้งเราก็หยอดใหม่ได้ แต่จารบีนี่มันเข้าไปอมลูกยาง ลูกยางดูดจารบีมันก็จะเบิร์นครับ บานอ้วน มันก็ไม่สไลด์ครับคราวนี้นะ ใช่ เบรกก็จะแข็งทื่อไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องหยอดมันโล่งดังก็จริงนะครับ แต่มันสไลด์ครับ เบรกช่วยกันซ้ายขวา แต่ถ้าเราไปจารบีทาปุ๊บติด เบรกข้างเดียวครับ อีกข้างไม่สไลด์ ทำให้เบรกทื่อเบรกแข็ง เบรก เหยียบแล้วไม่ค่อยนิ่มที่แป้นนะครับ พอเหยียบปุ๊บมันจะช่วยกันนะที่แป้นเราก็จะมีระยะความนุ่มนวลเล็กน้อย ก็เบรกประสิทธิภาพก็จะดีกว่า บางคนสลักตายจน ไหม้ก็มีนะครับ สลักตายจนข้าง อีกข้างร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกข้างนี้กินเหล็กก็มีเพราะว่า เนี่ยครับจระบีมันไปอม ลูกยางอมจระบีนะครับก็เบิร์นสลักตายเนี่ยครับ ส่วนมากก็ไม่เข้าใจกันนะครับ ใส่จระบีเงียบดีครับ แต่มันไปอมนะลูกยางอมครับ เนี่ยครับสลัก สลักไม่สไลด์ก็งานงอกก็เบรกแข็งเบรกไหม้เบรกลื่น สารพัดปัญหาเบรกสั่นบางคัน สลักตายมากๆก็เบรกสั่นทื่อนะ เบรกดังกิ้งก้องกิ้งก้อง สารพัดปัญหาเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องใหม่ ดีกว่านะครับ